เอาเลยจ้ะทุกคน มาเจอต้นตอแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางลงนะคะ เป็นร่องเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางลงเป็นร่องเลยนะจ๊ะ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะเนี่ย เป็นร่องอย่างนี้เลย ทางลงนะจ๊ะ เนี่ยรูเบลเลอร์เลยนะคะ ดูข้างในดิโอ้ชัวร์แล้วแหละนะ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะจ้าทุกคนเนาะ เจอทางลงแล้ว เจอรูแล้วนะคะ วันก่อนเจอไข่วันก่อนเจอตัว นี่แหละ <laughs> ยังไม่รู้เลยนะว่าตัวอะไร มาเจอรูอีกนะคะ รูเบลเลอร์เลยนะคะ ทุกคนนะ ทางลงแน่นอนเลยชัวร์เลยค่ะ เรียบเลยนะคะ ทางลงนะราบเลยเนี่ย เป็นทางเลยนะจ๊ะทุกคน นี่จ้าเจอแล้วนะจ๊ะเจ้าของตัวเนาะเจ้าของไข่นะคะ ว้าวอย่างใหญ่ โอ้ยใครต้องมาดูทุกวันละมั่งแบบเนี้ยฮะ <laughs> เออนะจ๊ะเจอเจ้าของตัวเล็กแล้วนะ เจอเจ้าของไข่แล้วนะ นี่อยู่ในรูนี้แหละนะ ค่อยค่อยย่าน ค่อยปล่อยไว้ก่อนเด้อเด้อ <laughs> โอ้ยจะหาใครมาช่วยดีเนาะนี่เนาะนะจ๊ะ